หยุด
ลงไปเลย
เบิ่งตีอะ จะว่าจังได๋ค่ะ ย่างนั่นน่ะ มันบ่เฮ็ดแตก
ระวังเด้อ จกนั่นขึ้นเอานั่นใช่หันจกเนี่ย ว่าระวังเฮ็ดจกแตกเลยนะ รุ่นตุ๊บไปหันปล่อยอีก
นั่งลง นั่งลง โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ จอมมึน จอมป่วนนี่ นี่คือวิธีกินข้าวกับลูกกับหลานขี้ดื้อ
ขอ
มันน่ะหาย หายประตูเลย
อ้าว
ทุจ้าดิ ยิ้มแป้นโลดติ ทุจ้าตู้ก่อน ถ้าอยากกิน
ใจก็หนียังบุญเลย
ชาติ หยุดเลย ไปเฮ็ดตาครึ้มใส่ข่อยอีก เบิ่งแม่อ้วนสิปิดประตูไว้ เจ้ามาตาครึ้มใส่ข่อยอีกบ่ ฮะ อือหือดิ โอ้ย พี่ไม่ใช่ชงไม่เลย
เดี๋ยวเพื่อนดิค่ะ
คนบ่อาบน้ำใส่ชงไม่เลย อ่ะ ทุจ้าก่อน ถ้าอยากกินนะ ไปดีก่อน
มันเหืออะไร มันเหือ สบายดี
ไปดีปะลุง
สบายดีเนาะ
ไปดีปะลุง มื้อนี้จะ มื้อนี้หันข้างไว้นะ
อันนี้สิสบายดีดอก ฮ่า สบายดีเป็นยังบัดนี้
เพิ่น
เออ สบายดีเด้อบัดนี้
หันก้นมานั่งเลย
สบายดี ไม่อ้วนนะบัดนี้
ทุจ้าก่อน หันก้นมานั่งพุ่น เปิด ห่าน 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 ห่าน
ตู้คนใหม่ให้ตู้
นะ นี่ ใครอยากเห็นจอมยุทธ
คน
สิประมาณนี้ เวลากินข้าวนะ
คนฉันคือกัน
ว่าประตูพ่อว่าคนจะอย่าใส่
นี่กัน แบบนี้โลด ใครอยากเห็นนี่ สิประมาณนี้ คนขี้ดื้อนะ พูด
คุณน้องกับแม่
พูด
คนมีแต่คนบ่มีครับ
ยอมรับว่ามันขี้ดื้อแฮง เฮ็ดหยังกระเทียมนะ หึ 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 เขาสิตีเจ้าได้บ่นี่ หยุด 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 เจ้าอย่ามาตีข่อย เอา เบิ่งเมื่อบรุ่นอยู่ อุ้ย ย่านเด้
โอ้ย
ตีมัน เออ <laughs> มันยอม บ่ได้ว่าเจ้าของผิดจังนี้ หันไปมันตีรถ
หายังนั่น หายังบัดนี้ หายังบัดนี้
หาประตูแล้วยาอะไรบัดนี้ เอ้า ไผสิปอกมะขามให้เพิ่นกินบัดนี้ เอ้า อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ
เหยียบแก้ว เหยียบแก้วเลยใบ
ไปไปไป
อะไร
<laughs>
พระเฮ็ดนั่นพระเฮ็ด
ตีตี บอมันจะบอกจะตี เว้ย อ้าวเด็ดนะเด็ดหนาใช่ไหมนะ
เอากินเพื่อนเต็มที่แล้ว
ไปอาบน้ำดิ
เอาที่นี่
อุ้ยปากงามแท้นี่ ว้า อุ้ยโอ้ยเซ็ตไทยกับโปงแม่นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด เออสุดยอด ความคิดดื้อสุดยอด เฮ้ย เกินไป หนาวๆสิไปเอาไปอาบน้ำก่อนเบิ่ง มึงนะวิววิวมาน้อยเอานี่จะไปลูกเอานี่เอานี่ เอานี่ลูกเอานี่ เออเอามาลูกเอามาไว้คอกพี่ลูก สบายดีก็ สบายโอ้ <laughs> ลมสบายดีป่ะลุงคะ อุ้ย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  ได้สบายดีแล้ว มาแต่โรงเรียนคือบ่ได้สบายดีแม่เลย ฮะเป็นจังได้นักเรียนนะ ลืมไม่อ้วนได้อัน สุดยอดเลยจอมปลอม เอาเล่นอย่างเต็มที่แม่เจ้าปล่อยให้เล่นเต็มที่เลย
มาจับจับจับ
น้องบริเพเอื้อยเด้เอื้อยบริเพน้องเด้นี่ เอาไปไว้คอกไว้ลูกอันนี้มันบีไว้ลูกไว้ วิววิวเอาไว้คอกไว้ลูก หมามันคาบไป เฮ้ย เออยืนพอดอยู่นี่แหละ เออ โอ้ย สุดยอด จอมมึน เอ้ย อยากเห็ดน้ำเขาเลยค่ะ อยากเห็ดนะ อยากเห็ดนะคะเห็ดน้ำเบื่อจังเลยเห็ดมันลูกเห็ดมัน โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ บ่น้องขึ้นบ่ได้ได้อยู่หั่นนะ บ่ขึ้นบ่ขึ้น ตกค่ะลงมาลูกลงมา ลงมาบิวลงมา บ่ขึ้นบ่ขึ้นตก ตกแตกนี่ตกนี่ตกนี่ตกหัวแตกนี่ ไปไปไปผูไปไล่อันผูไป โอ้โห วู้ ยอด พุ่น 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 ไปแล้ว พุ่น พุ่น เป็นจังได เป็นจังได บอกอย่าเอามือไปถูนะลูก อย่า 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 แม่บอกว่าอย่าเอามือไปถู
แก้วบ่
เออ เศษมันตั้งเถื่อมันมีเศษ ปลาเข่า ปลาเข่าในปลาลูกปลา ป๊อป เข่าในปลา เอายังไง เออ เออ เจ็บ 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 เอายังไงนะ อุ้ย มันบ่แม่นแล้วแหย่หูได้นะ
ต้องเอามือถือบ่
เปิดไปอ่ะ บักแน่บิว บิว บิว บักแน่คนนั่นน่ะ บักแน่ ไปสุที่บักแน่
บู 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 บู
อย่าเฮ็ดมันลูก อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมันให้มันกินนมแม่มันน่ะ จอมมึน มาพี่มา โอ้ บูม น้องกะยา เจ้าบ่ได้แพ้น้องนะลูก เจ้ายังจ่อยอยู่นะ อ้าว โน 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 บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดฉันนะ จอมยุทธนี่มันจมกว่าเจ้าอีก เออ มาสิกัดเพิ่นนะ เพิ่นไปเอา เออ เออ มันจะไปตีมันไปทางนะ มันสิกัดก้นเพิ่นหั่น เฮ้ย กัดก้นเพิ่นหั่น โอ้ สุดยอด โอ้ย นั่น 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 แพ้หูคนเด้ เฮ้ย ฮะ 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 เป็นอะไรเฮ้ย เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ น้องบิว น้องเจนขี้ดื้อเนาะบิวเนาะ
มา
เพิ่นก็จะเฮ็ดคือบ่เฮ็ด บ่ น้องเฮ็ดบ่ได้ลูก น้องยังน้อยอยู่ โอ้ โอ้ อย่าลง ลง ตกนะ ตกนะ หาด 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 นั่น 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 บักแน่ ความมึนมันนะ โอ้ย ป้าลุงเอ้ย สุดยอดได้ความดื้อของลูกสาวข่อย ฮะ
มา มาพี่ จับมือแม่
เดี๋ยวพวกแน่น่ะ จับน้องนี่ก็พอแล้วเลยนี่ ลงมา เจ้าน่ะมันใหญ่เลยลูก ลงมา จับจอมยุทธนี่ก็พอแล้ว ให้ประตูจับ ประตูจับ
จับเนี่ย
จับชื่อแล้วจับย่างมา <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดน้ำเลยเนี่ย
โอ้ ขาสั่น ยังไม่ใช่ในฉีดยาได้นี่
นั่งลง นั่งลง จอมยุทธนี่กะ
ยังเห็นน่ะบอก เอาเรื่องว่าโอ้น่ะ
โดด
ยังเห็น
โดดโดด
กูไม่ให้กูจูยาเลย
โดดโดด
หัวกูนี่
มันกว่าความดื้อของมัน
ลง นี่นั่งสุดนี่ นี่ยังลง
ดื้อดื้อ
นั่งนี่แล้ว
ญาติกินเพอไม่ตู้กะที่เอาจน ในถ้วยแล้วจะเบิดบ่ <laughs> หุบพึกรถเลย เด้อ เบิ่งแม่สิตีคนดื้อนี่ ตีบ่ ฮะ ไม่เห็นหน้าบูดจะอีกเบิ่ง
ไปนะ
ฮะไม่อ้วนสิตีนี่ ไม่อ้วนตีคนนี่ ขาชันๆนะ
โอ้น้ำอ้วนนะ เฮ้ย
มันสิญาติน้ำเจ้าแล้วบัดนี้
ไพ่กับมีอยู่ป่ะ
มันสิญาติ
ขึ้นได้เลยนี่นั่ง
ได้เบิดได้ว่าน่ะ
บ่เพิ่นสิลงมุมลง
แต่เบิ่งเด้อมันหายแล้วจังน่ะ เอา จับ บ่ให้มันขึ้นนี่มันหาย เบิ่ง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 
มันยัง
มันหามพังชที่ใดดิแต่ละคนนี่น่ะ
มันยัง
จักอีน้อยอีใหญ่
มันยังนี่
มีหยังผู้ตู้บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ให้เขาจับเลยตู้ มึงแน่ชิดนะ เอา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 เบิ่ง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  บ่ต้องชูบรักผู้ตู้นะ <laughs> ให้หลานนอนก่อน หยัง ให้หลานนอนก่อนนี่แต่ละคนนี่ จักอีเฒ่าอีน้อยนี่
มันยัง เอามันยังนี่
พูดอีป้อมนั่นก็ได้ ป้อมนั่นนักนักอะนะ
เอา
เนาะลูก
หัวตำนี่เด้อบัดนี้
มึงได้ป้อมนะถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งมันสิหายเด้อถ้าเบิ่ง
นี่ นี่หัวสิตำอันนี้
ถ้าเบิ่งมันสิหายเด้อมันบ่เฮ็ดหน้าบูดก็ได้ งอน งอนสิปวดใจ <laughs> งอนสิปวดใจอัน ขอบโต๊ะเด้อถ้าเบิ่งเด้อมันดื้ออะไรเด้อ มันดื้ออะไรเด้อ
ไปเกิน
ไปเกลือมาหน่อยเกลือมาหน่อย อยู่นี่แล้วกินนี่ นี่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  มันบ่อยากออกแล้วมันย่านชูเจ้านะ โอ้ย <laughs> เกาะทางนั้นมาหน่อยตัวนี้ไป
บ่อยากไปได้
มันกินอิ่มไปเด้ตอนนั้นป้าตาป้อนมันเลย ป้าตาอันเกลือเลยเด้ ป้าตาเอาน้ำชุบไม่ได้เกลือ เบิ่งแน่น่ะเบิ่งแน่ฮะ เบิ่งแน่ฮะ เห็นได้อ่ะโอ้ตัวหมาน้อยตัวนี้สิกินไป หมาน้อยตัวนี้สิกิน เบิ่งแน่น่ะ
อาบน้ำไปลูกไป
ไปเอาไปอาบน้ำอ้ากัดด้วยกัดด้วย เอ้ยน้องยังบริกัดกะ
หยอก ลูกข่อยยัง
มาพี่มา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 แม่ชุ่มมา โอ้เอ้ยเอาอุ้มมาเลยจ้ะอุ้มเลย อุ้มมาเลยจ้ะอุ้มมาเลยมาจ้ะ เอาเจ้าว่าให้แม่ใบอุ้มมาแม่อุ้มมา เจ้าให้แม่ใบหรือแม่อ้วน
ไม่ใช่อาบน้ำแมวลูก
เอาอุ้มอุ้มคนละข้างหน่อยนึง
มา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 อุ้มได้บ่คน
ลองบังดูหาลองบังดูหา ว่านี่
มึงคนละทางเลย
คนละข้างดูหา
ไปไปไป
มาไว้ลูกไว้ ฮะปงน้อง ให้ปล่อยน้องก่อน
ไปน้องกันมาไปเอ้ยกันนะไปเอ้ยน้องกันให้น้องมา
เออ
โอเคมานะมาเอ้ยน้องเอ้ย น้องเอ้ยน้องเอ้ย
เออมาไว้จ้ะ ไปอุ้มอุ้มน้องอุ้มน้อง
มานะเห็นน้องลูก
อุ้มน้องอุ้มน้อง
น้องไม่ได้จักจีบเลย
น้องบริจาคได้ด้วยเออ
ใครหรอกนี่หมอลูก มันคือบุ้ง
ห่าน
นั่น
นอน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 นอุ้มอุ้มคือกัน
เอาเนี่ย
มันยังจักควบเลยเนาะมันยังผู้หนึ่งบ่แล้วมันก็แล่นจากผู้หนึ่ง เอาเบิ่งอุ้มเบิ่งโอ้ยนี่ โอ้ แม่ใบเอาหักแล้วโอ้
ตายกันเลยว่ะ
ไอ้มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอย่าดิ
ทางนี้จะบอกว่าทางนี้
เออ มันอุ้มง่ายกว่าเลยขามันยาวเลย
นี่ไม่รู้
ขามันยาวเลย อ่ะเอาอีป้อมมาขังนี่
มาอยู่
เดี๋ยวเด้อ หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาวิว
น้องโทษคนนี้
หันหน้าวิว นี่นี่นะวิวหันหน้ามา วิว หนึ่งสองสาม จ้ะ ตายห่า แอวหักพอดีอันนี้แม่ใบตายโคร ไปดูแม่พากันไปอาบน้ำเบิดนี่ ไปอาบน้ำกันไปวัดชาม ไปอาบน้ำกันวัดชามไป เออ
บนนะอุ่น
อาบน้ำอุ่นดิ
แล้วตัวคุณลุงส่งนี่เลยคือตัวแก้วกิน
อยากใส่ชุดนอน
ยังอยู่ แต่ครูบอกไม่ได้อ่านไม่ทำแล้ว
บ่นะบ่ชอนะอาบให้ค่อยนี่
เป็นบ้าเลย
แต่ครูสมพรอาบแค่ ครูสมพร
ยังดึงยังผมเจ้าของฮะ
คือว่าไม่ได้อาบจ้ะ
ตีมือมันไป
ชื่อหน้าชื่อ
ตีมือมันไป
เดี๋ยวครูคิดตัว
บิวคิดตัวแม่
ตีบ่ตีบ่ตีบ่ อย่าโยมหัวเจ้าของ ไปแบบนั้น
ดูเลยค่ะเด้อเบิ้ง มันเด้อ ไม่แคร์เว้ย ค่อยไม่แคร์
เฮ็ดสีหน้าสี
สีดายังไงก็ค่อยไม่แคร์ ความจิ้นนะว่ะ ฮะฮะฮะความจิ้น ฮะไปพอเตียงมาเลย พอเตียงมาเลย โอ้ มาเลยมาเลย คิดอะไรคิดอะไร มาเลยมาเลย
ตายเลย
แทงแม่กัน
จุบก่อนจุบแม่ไปก่อน
จุบก่อนที่พาน้ำนี่ จุบแม่
เอาจนหูดังฮักคุณ
สุดยอดปลาลุงเลยอันนี้จะเอาไปเกี่ยวเข่าผู้อื่นนี่ และปลาลุงแม่รอบังเลย
กวน
ใครสิเอา
โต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  <laughs> มันบ่เอา <laughs> มันบ่ไปมันจะต่อเพื่องทางมัน <laughs> ว่าเว้น
ต่อเพื่องไปเลย
พอดีกับต่อเพื่องแน่นี่นะ
ไปบ่
<laughs> ของมากกันน่ะเนาะลงไปก็ว่ากี่ตมนะไป อ๋อเนาะ ญาติแต่ต่อเพื่องทางตาแล้วนี่
แด่เมื่อเอิญแด่ไม่ไปเลยจะเอาลูกไป
<laughs> ไปบ่
ลูกเลยสิไปแล้วบ่
เพิ่นเพิ่น
ไปบ่
เกี่ยวข่าวบ่
ไปเกี่ยวข่าวกัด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 บ่
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ไอ้เกี่ยวข่าวไอ้เกี่ยวข่าว น้ำมาลูก
เห็นยังแล้ว อันนี้เพิ่นมักแบบไปสไตล์อันมักขี้ดินน้ำมันอันนี้ มักสไตล์แบบ
มาเอาเกิบแม่ไปมา
มักสไตล์แบบบ่อยากอาบน้ำหมอน่ะ หมอนี่อยากอาบบ่อยากอาบบ่ฮู้จับหยิกลงน้ำรถ พูด
โอ้
เหม็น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 เฮ็ดได้เหม็นน่ะ
ลูก มาลูกไม่จะไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำเลิกเลย
แม่นี่ก็เก่งๆเนี่ยปลาดุงเลยนี่กูนี่นะ อยู่ปบปั๊บมักร้อยเด้อจะดีนะ
ศูนย์ <laughs> เอาบาปก็บาป
ไปพอเตียงมาดีจ้านี่
พอเตียงมาดิ
โอ้หัดตะเวนท่านี่
โอ้ยตะเวน
นี่ค่ะ
ทำได้นี่
ขึ้นบ่
ทำได้นี่
มึงเปิดแค่เดียวว่าบังกันบังกัน แม่นบ่แม่นบ่ โอ้แม่นดีดี
พอดีแล้วมาเอาคนขี้ดื้อนี่
เออ
บ่แม่
ให้ค่ะ ให้วิว
คือถ้าวิว คือถ้าวิว
โมเมน
บ่แม่นรถนั่น
รถวัวตุ้ย รถวัวเตี้ย ไปดูปะ
ไปโอเคไปอาบน้ำอาบในซะ
ไปเลย
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีจะต้องคือเก่าผู้จอมยุทธกับจอมมึนไปเลยนะเมื่อยผู้ใบ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัตถุผู้ทุกคนเด้อเนาะ